ยกสยามให้งามระเดือเป็นเมืองของของไทย ยกสยามยกสยาม
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ยกสยามครับ ร่วมกันยกสยามนะฮะภาคภูมิใจร่วมกันนะฮะเพราะเราเชื่อว่าทุกๆจุดนะฮะในแผ่นดินไทยของเราไม่ว่าจะเป็นจุดเล็กๆจุดใหญ่ๆต่างๆนะฮะมีของดีๆทั้งสิ้นนะฮะแหมมันต้องมีการช่วยกันสนับสนุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเสื้อผ้าอาภรณ์ภาษาอาหารการกินนะฮะเครื่องใช้ต่างๆวัฒนธรรมสถานที่ท่องเที่ยวดีๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็มาดูได้ในรายการของเรานะครับตอนนี้เป็นการแข่งขันของชัยภูมิกับเพชรบูรณ์และตอนนี้เพชรบูรณ์นะฮะจากที่เราต้องการห้าคะแนนนำไปก่อนแต่ว่าเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับหนึ่งคะแนน อย่าเลยนะฮะที่แข่งไปแข่งมาทั้งหมดนี้นะฮะผ่านเข้าไปแล้วมีปราจีนบุรีศรีสะเกษยโสธรนะฮะโคราชนะฮะเพชรบุรีอ่างทองสุดท้ายจะมีจังหวัดเดียวนะที่จะไม่แพ้ใครเลยนะฮะจะเป็นหนึ่งในเจ็ดสิบหกจังหวัดตรงนั้นนั้นนะฮะรับนะฮะสิบล้านกับทรูมูฟ รออยู่นะครับว่าที่เข้ารอบไปแล้วนั้นสุดท้ายจังหวัดที่จะไม่แพ้ใครนั้นจะเป็นจังหวัดใดนะฮะเชียร์กันเข้าไปเอานะฮะมาดูคำถามในข้อนี้นะฮะมาพร้อมดูเลยจาก True Move นะครับ เชิญชมครับไม่รู้ว่าลุกมาดูกันได้นะถ้าไม่เห็นนะครับ ขยับดูได้นะครับ
แต่เราเป็นแฟนเราเป็นแฟนกันจากทุกวันเราก็เลยรักกันแสนสุขสันต์เบิกบานหรือไทยจนใครๆเขาก็สนใจเราเป็นแฟนกันได้ยังไง แต่เราเป็นแฟนเราเป็นแฟนกัน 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 แต่เราเป็นแฟนเราเป็นแฟนกัน
เป็นแฟนเราเป็นแฟนเราเป็นแฟนเราเป็นแฟนคุณมีแฟนป่ะล่ะคุณมีแฟนป่ะล่ะทุกคนก็มีแฟนจะมีแฟนกันแบบไหนแต่ว่าแฟนนี้ก็น่าจะเป็นแฟนที่เป็นคู่ที่รักกันนะมีหัวใจนะฮะของสองฝั่งนะฝั่งชายกับฝั่งหญิงมาเป็นแฟนกันแฟนกันนะฮะเขาบอกเลยนะที่เป็นข้อมูลเขาบอกว่าคำว่าแฟนเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยประมาณสักห้าสิบปีที่ผ่านมานี้เอง นะฮะมันไม่ได้เกิดขึ้นมาแล้วก็ใช้กันมาเป็นสากลจนกระทั่งแบบโอ้โห มันเลยมาเป็นคำถามของเราตรงนี้นะครับถามว่าก่อนที่จะใช้คำว่าแฟน คนไทยนั้นใช้คำว่าอะไร อ่ากอไก่ใช้คำนี้ครับ
ขอโทรหาแม่ก่อนเลย
ใช้คำว่า ฝา ท่านแน่มีฝาด้วยเหรอท่านแน่ ฝาของเธอน่ารักมากเลย โอ้โห มีหลายฝานี่หรือไม่ใช่นะครับ เรียกเป็นอย่างนี้ครับ ชิ้นนั่นแน่มีชิ้นมาด้วย ชิ้นสิครับไม่ใช่ลูกชิ้นนะ
ฝากับชิ้นมันมาเป็นแฟนได้ไงอ่ะ
เออแล้วพัฒนาต่อมาเป็นแฟนนะฮะอ่านะตอนนี้นะฮะปรึกษาครับ ใครที่ดูอยู่ทางบ้านลองเล่นดูนะฮะ ว่าส่วนใหญ่นั้นจะถูกหรือผิดครับ แล้วก็สมัครอยู่ในจังหวัดนั้นเป็นตัวแทนมาแข่งขันได้ครับ อย่าลืมนะฮะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตอบนะฮะตอบเหมือนกันหมดก็ได้นะครับแต่ถ้าเหมือนกันหมดนะฮะไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ข้อใดนะฮะข้อแรกสุดเลยก็ได้นะฮะถ้าผิดตกรอบทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆครับ ห้าวินาทีสุดท้าย หมดเวลา เอาละนะหัวหน้าทีมก่อนนะครับอ่าคุณเขาทรายแล้วก็ป๋าเต็ดนะครับ ยกครับ ไม่หัวอีกแล้ว ไม่หัวอีกแล้ว ชัยภูมิบอกว่าเป็นฝาครับเพชรบูรณ์บอกเป็นชิ้น เอาละฮะเราดูลูกทีมนะฮะทั้งหมดนะฮะพร้อมๆกันนะครับ ทั้งสองจังหวัดเลยนะครับพร้อม ยกครับ อ้าวทางด้านนี้ก็ยังเป็นฝาอยู่เป็นส่วนใหญ่นะฮะ นะฮะทางนั้นโอ้ย
มั่นใจมาก
โอ้โห ทางนั้นนี่ชิ้นแล้วก็ตกใจนึกว่ายกชิ้นหมดเลยติ่งไว้หนึ่ง
เขาเชื่อเขา
เชื่อหัวหน้า
หน้าตาเขาฉลาด
<laughs> ใครจะเป็นคนรับรอง โอ้โหเอาหัวหน้าทำไมคิดว่าเป็นชิ้นน่ะ
ฝานี่มันมันติดข้างฝาชิ้นนี่มันเขาเรียกว่ามันมันไป
อะไรพาไปได้
ไปพาไปได้อะ
แล้วเอาฝาไปอย่างนี้เหรอ
ฝาไปใครจะพาไปอ่ะฝาเบิ่มเพิ่ม
ชิ้นเอาไปได้
อันเนี่ยเล็กๆเนี่ยไปพาไปได้
เขาพูดถูกไหมครับ
คือทั้งสองคำเนี่ยมันไปอยู่ในสำนวนไทยที่ว่าด้วยเรื่องการเป็นคู่กันทั้งสองทั้งสองคำ
อ่า
มันมีคำว่าเป็นฝั่งเป็นฝา
อ่า
นะฮะหรือตกร่องปล่องชิ้น
อ่าเป็นเป็นตกร่องปล่องชิ้นเออใช่
มันมันดู มันดูมันมันเกี่ยวกับเรื่องการเป็นคู่กันทั้งคู่นะฮะแต่ว่าคราวนี้เนี่ย
ฝา แล้วทำไมหนักไปทางนี้มันหนักเป็นหนักไปทางฝาล่ะฮะ
คือคือข้อที่แล้วเราตอบตุ๊กแกข้อนี้เราเลยอยากให้ฝามันตามไป ให้แต่มันจะได้มีที่เกาะ
ก็มันไม่ถูกไม่ใช่เหรอ
มันไม่ถูกเพราะมันไม่มีฝาเกาะไงฮะ
อ๋อภาพประกอบกันเรียบร้อย
ฝามันประกอบกันแล้วมันจะอยู่ได้
ก็จะเป็นคู่กันได้
ใช่ครับ
อีกหน่อยตุ๊กแกกับฝาก็จะแต่งงานกัน
ชาวชัยภูมิจงภูมิใจใน พวกเรา
ออกมาแล้วเรียบร้อยนะฮะคำว่าแฟนนะฮะเพิ่งเกิดขึ้นมาตรงนี้ก็ห้าสิบปีแต่ว่าก่อนนั้นนะครับก่อนจะมีคำว่าแฟนมีคำว่าคู่รัก เป็นคำนี้ครับ คำตอบนะครับ กอไก่ฝาขอไข่ชิ้นคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ เป็นเป็น ชิ้นนะครับ โอ้โหมาอีกแล้วครับ เอามาอีกแล้วครับ ผมก็ตอบชิ้น มาสองมาสองแล้วมาสองแล้ว โอ้
ทำไม
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะ
เข้าเข้าใจพี่ไปไปอยากไป
มาถึงราหูได้เลยครับ เขาบอกว่าคำว่าแฟนเป็นคำที่คนไทยนิยมใช้เรียกคู่รักนะฮะใช้มาตอนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะฮะก็ถือว่าไม่นานอายุของคำนี้ถือว่าไม่นานนะฮะคำว่าแฟนมาจากคำว่า fanatic แปลว่าคลั่งไคล้ก่อนหน้านี้คนไทยเอ่อเรียกคนที่เป็นคู่รักว่าชิ้น ชิ้นเป็นภาษาปากที่พูดกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีชิ้นแล้วเหรอพาชิ้นไปดูหนังบ้างนะ เออนี่คือชิ้น
ต่อมาเป็นชั้น
โอ้โหอาดาเพชรบูรณ์นะนำไปอีกแล้วนะครับสองคะแนน อย่าลืมนะทุกคนนะร่วมสนุกได้ทุกวันนะประเทศไทยใจหนึ่งเดียวคาราบาวแดงเชิดชูนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นะตอบมาว่าทุกวันนะคำถามแรกนี่เกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องแฟนเรื่องชิ้นเรื่องคู่รักเราจำได้ก็ตอบมาได้เลยนะฮะทุกสิ้นเดือนนะฮะสองรางวัลใหญ่นะฮะทองคำมูลค่าหนึ่งแสนนะฮะรถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันเอาละมาดูข้อนี้นะจะตีเสมอไม่ใช่ตีเสมอตีขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อสองหรือไม่นะครับเอาละเรามีโชว์แล้ว เรามีภาพแล้วคราวนี้เป็นของครับ มาเลยครับ
สนับสนุนโดย True Move ผงพิเศษตราร่มชูชีพ ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัย น้ำดื่มตราสยาม
สำหรับพี่มาร์คค่ะ
Brands Nano โค คิว เท็น
แบรนด์รังนกแท้ผสมคอลลาเจนและนาโนโคคิวเทนสามสิ่งดีๆที่ดูแลความรักของคุณให้สดชื่น
หวานจ้าลองดื่มบ้างไหมล่ะน้องพี
แบรนด์รังนกแท้ผสมคอลลาเจนและนาโนโคคิวเทน
ผมคริสเนี่ยจากที่เคยแห้งเสียชี้ฟูนะเหมือนพวกเชือกฟางที่เขาทำปอมๆอย่างนั้นนะคะอารมณ์เสียมากก็อายอะค่ะอยากเอาถุงคลุมหัวเลย
โดฟใหม่ด้วย Repairing Serum ช่วยฟื้นฟูผมเสียอย่างมีประสิทธิภาพ
ใช้โดฟผมก็ดีขึ้นตื่นมารู้สึกแล้วว่าผมสวย จากปอมๆของคริสตอนนี้ <laughs> กลายเป็นผ้าไหมแล้วค่ะ
โดฟช่วยซ่อมแซมผมเสียไม่แพ้ใคร
เจ๋งมากนะคะ
ชีวิตเบาๆ ก็สบายสบายซิม ดี แท็ก Lite เดือนละ หนึ่งร้อย โทรได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพียงนาทีละ ห้าสิบ สตางค์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครก่อน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ จาก ดี แท็ก
แม่คะหนูมีความรักค่ะ
เพราะยาสีฟันเด็กโคโดโมะซาลิทอลพลัสมีฟลูออไรด์และปราศจากน้ำตาลฟันแข็งแรง เป็นไปได้ค่ะ ที่ผิวบอบบางของพลอยจะดูสว่างใสด้วย White Perfect Day Cream เอส พี เอฟ ยี่สิบ เนื้อครีมเข้มข้น ให้ผิวเปล่งประกายในพริบตา
ลดพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ชำระล้างแบคทีเรีย ถนอมชำระล้างแบคทีเรียชำระล้างผิว
เดตตอเฮอร์เบิลใหม่ผสานคุณค่าบำรุงจากธรรมชาติช่วยถนอมผิวพร้อมชำระล้างแบคทีเรียผสานสองคุณค่าในหนึ่งเดียวเดตตอเฮอร์เบิลใหม่เพื่อผิวเนียนนุ่มอย่างมีอนามัย ยิ่งใช้ยิ่งได้ สมัครและใช้บัตรเครดิต Blue Wave ธนาคารกรุงเทพรับ Double Point และโบนัสขึ้น บี ที เอส สามร้อย บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
พี่ช่วยพูดอะไรหน่อยนะครับ นิดนึงก็ได้ครับพี่
พี่สมพงษ์ เป็นคนรุ่นแรกที่มาทำงานที่นี่ ตั้งแต่วันที่เรายังขาดความเชี่ยวชาญ และยังมีอุปสรรคมากมายที่ต้องฝ่าฟัน
พูดนิดนึงสิครับพี่
แกใช้ชีวิตสามสิบปี ทำงานเหมือนคนไม่มีวันเกษียณ
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร มากนะครับ ผมขอฝากที่นี่ให้ น้องๆช่วยดูแลแทนด้วยก็แล้วกัน ขอบคุณครับ
พี่สมพงษ์พูดเสมอว่า หน้าที่ จะต้องอยู่กับคนรุ่นใหม่ต่อไป
ทุกวันนี้จิตวิญญาณที่จะสร้างความมั่นคงทางพลังงาน ยังคงถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อยืนหยัดท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลก สามสิบ ปีปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ชาไม่ยอมให้ความแข็งแรงของกระดูกเสื่อมสลายแต่ยังรู้สึกเหมือนมีบางอย่างหายไป
ใหม่อัลลีสูตรเข้มข้นมีแคลเซียมมากกว่าถึงสี่เท่าของเครื่องดื่มนมสูตรปกติ
มั่นใจเต็มที่ค่ะ
ใหม่อัลลีสูตรเข้มข้น
มั่นใจเครือข่ายคุณภาพนะครับ True Move นะครับลูกค้าของ True Move นะครับที่ใช้บริการเติมเงินนะครับผ่านช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเงิน True Move นะครับหรือว่าบัตรเงินสด True Money นะครับหรือว่าบัตรสลิปบัตรเงินสด True Money นะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับรับไปเลยนะครับหนึ่งสิทธิ์นะฮะเติมมากได้รับสิทธิ์มากนะฮะไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์นะฮะระบบของ True Move นะครับจะทำการพิมพ์ชิ้นส่วนเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งชิ้นส่วนนำมาจับรางวัลทุกวันนะฮะวันละหนึ่งชิ้นนะฮะทองคำมูลค่าหนึ่งหมื่นแหม เยอะแยะมากมายเลยครับเอาละครับค่ำคืนนี้เยอะๆที่จะลอยไปที่ใครครับมาเลยครับโยนเลยครับ เอาละครับจงลอยมา วาบเอาละครับเอาละครับได้มาแล้วเรียบร้อยอ้าวทางนี้รอก่อนแล้วกันนะครับนี่คือผู้โชคดีนะครับตรวจสอบรายชื่อได้ทางหน้าจอแบบนี้นะครับหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมูฟ ดอท คอม นะครับมั่นใจเครือข่ายคุณภาพ True Move
และนี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลจาก True Move ประจำเดือนเมษายน
สนับสนุนโดย True Move นาทริฟดับเบิลยัง ชุดเครื่องนอนซาติน แบรนด์ซุปไก่สกัด ชุดนักเรียนตราช้างแมมมอธ
และช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้ำดื่มตราสยามแบรนด์ซุปไก่สกัดผงซักฟอกเปาซอฟชุดเครื่องนอนซาตินและผงพิเศษตราร่มชูชีพครับ เรามีภาพแล้วคราวนี้เป็นของครับ มาเลยครับ
ดูได้เลยป่ะครับ
ดูได้ครับจะอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้ครับอ๋อจะไปหาก็ได้ครับหรือจะเปิดก่อนก็ได้ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เปิดออกมาเป็นงูเหลือมแล้วก็วิ่งกัน
เอาละครับ ใครจะจ้องจ้องให้เต็มที่เลยนะครับ พร้อมนะครับ
ครับ
เอาละครับเรามีของมาให้ชมนะครับ โอ้โหอย่าเอาเสียงนะฮะ สนิทยังไง สนิทยังไงก็อย่าเรียกชื่อเขานะครับ โอ้โหเห็นชัดพอไหมฮะ
มัน
เป็นไงฮะหน้าตาโอ้โหมองอ้าวมองคุณเหลือคนเดียวเลยครับ
นานๆเจอกันทีครับเพื่อนครับ
ลองดูข้อมูลเพิ่มเติมต่อไปนะครับ เราต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนะฮะสิ่งที่เรานำเสนอในรายการนั้นเป็นในเรื่องราวของความรู้นะฮะเพราะฉะนั้นต้องจะพูดตรงๆเลยนะครับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้เราเรียกว่าตัวเหี้ยนะฮะ ตัวเหี้ยนี่ภาษาเดิมๆเลยนะครับนะฮะ แล้วก็เราก็มาพัฒนาเรียกให้เพราะว่าเป็นตัวเงินตัวทองนะฮะคนไทยนี่ถือว่ามีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีนะครับกับเจ้าตัวนี้นะฮะขณะที่เรียกว่าเอาชื่อเขาเนี่ยมาด่ามาว่าแสดงว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับก็ถือว่าใครที่เจอเจอเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะ โชคไม่ดีหรือซวยนะฮะถ้าเจ้าตัวนี้หรือตัวเฮียนี้นะฮะขึ้นบ้านเขาบอกจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นด้วยนะฮะแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วตามคัมภีร์อภิไทยโพธิอุบาท อันเป็นตำราโบราณที่รวบรวมเกี่ยวกับการเกิดอุบาทสิ่งอัปมงคลลางร้ายได้ระบุว่าตัวเฮียถ้าขึ้นบ้านในทิศต่างๆกัน จะมีผลให้เกิดเหตุการณ์ต่างกัน ไม่ใช่ว่ามีร้ายอย่างเดียวดีก็มี มีทั้งดี มีทั้งร้ายครับ คำถามนะ ครับ ถามว่า ตัวเฮียถ้า ขึ้นบ้านนะครับทางทิศตะวันตกโอ้โหตะวันตกอีกนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นครับ กอไก่ครับ ตัวเฮียด้วย ตะวันตกด้วย แต่เป็นสิ่งดีครับเป็นสิ่งดีครับเพราะว่าจะได้ลาภ จะได้คู่หมายเรียกว่าได้ทั้งทรัพย์สินเงินทองได้ในเรื่องราวของคู่ครองด้วยชีวิต หรือขอไข่ครับ แม่ ตัวเฮียด้วยตะวันตกด้วยมีแต่ร้ายอยู่แล้วร้ายแน่ๆทรัพย์สมบัติที่มีอยู่บุตรหลานที่มีอยู่ชิบหายเลย แปลว่าทรัพย์สินก็ไม่ได้ครอบครัวก็แย่ คือคนละทิศคนละทางเลยเอานะฮะปรึกษาหารือให้ดีนะครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ หนึ่งนาทีนะครับ เชิญครับ เอาแล้วนะฮะมีทั้งดีและทั้งไม่ดีเพราะฉะนั้น ขึ้นทางทิศตะวันตกด้วยจะดีหรือไม่ดีครับ
เอากอไก่ไปสองนะ อ่า อ่านอกนั้นกอไก่
เวลาเหลือห้าวินาทีสุดท้ายครับ สามสอง หมดเวลา เอาแล้วนะครับหัวหน้าทีมก่อนนะฮะเพชรบูรณ์กับชัยภูมินะฮะ ยกครับ เหมือนแล้วครับ เอาแล้วนะฮะคือคุณมาตะวันตกด้วยนะฮะทรัพย์สมบัติก็ไม่ไหวนะไปแน่บุตรหลานก็ไม่ไหวไปแน่นะคราวนี้ตอบเหมือนกันครับ ตอบเหมือนกันลูกทีมครับทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเราดูคะแนนที่ถูกคะแนนรวมนะครับ พร้อมนะครับลูกทีมนะครับ พร้อม ยกครับ อ้าวสุดท้ายแล้วนะฮะทางเพชรบูรณ์นี่ก็ยังถือว่าเทไปทางด้านในเรื่องราวของสิ่งที่ไม่ดีนะฮะแล้วติ่งไว้หนึ่งติ่งไว้หนึ่งแต่ทางด้านของทางชัยภูมินี่ก็ครึ่งครึ่ง เพราะไปถามทางด้านนี้เทมาทางด้านว่าไม่ดีนะฮะหัวหน้า
ไม่ดีครับไม่ดี
คิดว่าไม่ดี
เพราะว่าที่ตะวันตกเนี่ยยังไงก็เขาถือกัน
ก็ไม่ดีอยู่แล้ว
ครับผมโบราณก็ถือมา
แล้วมีตัวอย่างนี้มาอีก
โอ้โหยิ่งยิ่งแล้วเลย
ไปแล้วเลยเทเลยเขาเทเลยเขาเทชัดๆเขาเล่นเทชัดๆของเรากักไว้ก่อน
คืออันนี้เราบอกไม่ได้กล้าครับ
ไม่ได้กักเลย อ้าวนี่ไงแผนแล้วทำไงฮะ
เชิญครับ ลบเป็นลบเป็นบวกครับ
ลบกับลบเป็นบวก
ใช่ค่ะ
มีลบมีลบมาเป็นบวกเลย
ก็ตกมันก็ลบตัวเฮียก็ลบเจอกันเลยเป็นบวก
เป็นเลยเป็นบวก โอ้โห
พี่เคยฟังว่าคำโบราณเขาบอกว่าฝันร้ายกลายเป็นดีก็ได้นะ
มีมีมีเอานะครับถ้าหากว่าตัวเฮี้ยนะฮะขึ้นบ้านทางทิศตะวันตกจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คำตอบมาแล้วนะครับ คำตอบนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคำตอบนะครับคือ คือ คือ ได้ลาภหรือมีคู่กอไก่นะครับ เอาละครับมาแล้วครับเขามาแล้วครับ มาแล้วครับ
เฮ้ยมองโลกในแง่ดีไหม
ทำไมมันคิดตี้คิดตี้ล่ะคุณคุณยกกอไก่มันทำไมเท่ากัน
ไม่ใช่พี่ก็ต้องเข้าใจมันเป็นเรื่องนี่ไง
เพราะว่าเออเป็นพวกเดียวกันกับคุณไง
ครับผมเข้าใจแต่ว่า
ข้อนี้ก็เลยคุณได้ไป
เมื่อกี้ รู้
มาแล้วมาแล้ว
ลุงลุงลุง
คิดได้ยังไง คิดได้ยังไงไอ้ตัวตัวตัวนี้
ยังอีกยังอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อยนักมวยมันเนี่ย
อ่าคัมภีร์อภิไทยโพธิอุบาทระบุลางดีร้ายเกี่ยวกับตัวเหี้ยขึ้นบ้านเอาไว้ว่าถ้าเหี้ยขึ้นบ้านทางทิศตะวันออกนะครับไล่ไปทางทิศใต้ถึงตะวันตกเฉียงใต้ให้ผลร้ายครับแต่ถ้าหากว่าขึ้นบ้านทางทิศตะวันตก ไล่ไปถึงนะฮะเหนือนะฮะถึงตะวันออกเฉียงเหนือให้ผลดีครับดังนี้ครับคือถ้าหากว่าขึ้นทางด้านทิศตะวันตกจะได้ลาภหรือคู่นะขึ้นไม่ใช่เจ้าของบ้านขึ้นนะฮะเจ้าตัวเงินตัวทองหรือตัวเหี้ยนี่นะฮะ ทิศตะวันออกทรัพย์สมบัติบุตรชิบหายนะครับทิศตะวันออกเฉียงใต้ไฟจะไหม้บ้านนะครับถ้าขึ้นทางทิศใต้เคราะห์ร้ายถึงชีวิตหรือเจ็บปางตายนะฮะถ้าขึ้นทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้โจรจะปล้นทรัพย์สมบัตินะครับถ้าขึ้นทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือจะจำเริญสุขเพราะฉะนั้นเขามีทั้งดีและไม่ดีแสดงว่าก็มีทั้งดีและไม่ดีเกิดขึ้นกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอาจารย์ตอนนี้ชัยภูมินะครับก็ตามมาเป็นหนึ่งต่อสองคะแนนนะครับ ขอขอบคุณนะที่เรานำมานี้จะไปดูตัวจริงๆแล้วมาออกทีวีทางร้านนี้ไปดูที่สวนสัตว์ดุสิตได้นะครับขอบพระคุณด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่เก็บเลยนะครับเข้าสู่คำถามต่อไปตอนนี้ถือว่านำมาจาก สองศูนย์ เป็น สองหนึ่ง ไล่มาแล้วนะครับให้ฟังเสียงบ้างครับ ฟังดีๆนะฮะเพราะฉะนั้นหูท่านมีประโยชน์นะครับเพราะนะครับ มาครับ
หนังเป๊ปซี่ฟุตบอลในแบบของผมต้องมีดาราเยอะๆ
เอองั้นเริ่มเปิดบอลที่เบียนโรนัลดินโญ่
ส่งต่อให้เมสซี่
เมสซี่รับบอล
โผล่อีกทีบนดาวมีหญ้าขึ้นมาคลุมกลายเป็นสนามบอลยักษ์
เมสซี่ลิงบอลหลบรถที่พุ่งเข้าใส่ซ้ายขวาแล้วอองลีก็โผล่เข้ามาพร้อมแฟนบอลเพียบเลย
อองลีปรากฏตัวเลี้ยงบอลเข้าไปในป่า
เขาสับขาหลอกซ้ายทีขวาทีแล้วส่งต่อให้เบคแฮม
ไม่อะฟาเบกัสดีกว่า ฟาเบกัสส่งบอล
เลี้ยงไปโซโล่กีตาร์ไปด้วยแบบเนี้ยเดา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 
วิ่งชนไปเป๊ปซี่
โผล่มาอีกทีที่ชัยนาทาวน์แลมพาร์ดเห็นบอลก็พุ่งสุดตัว
แบบ slow motion
เขายิงเต็มแรงลูกบอลพุ่งขึ้นฟ้า
มาตกที่กระบี่
แล้วผมอ่ะก็ทำประตู
แล้วสุดท้าย
เบคแฮมก็เข้ามา
แล้วทุกคนก็ฉลองกันด้วยเป๊ปซี่แบบเนี้ยสดชื่น
จบเรื่องบอลลูนยักษ์เป๊ปซี่แล้วกัน
เหตุการณ์ตอนนั้นรอยยังอยู่เลยแต่ตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว โมปิดด้วยแป้งนาทริปเคลียร์ไวท์ทาบางๆก็เนียนเรียบดูขาวใสเป็นธรรมชาติ แป้งทูเวนาทริปเคลียร์ไวท์เพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
ขอโทษนะคะ เราเคยรู้จักกันมาก่อนปะคะ
ไม่นี่ครับ
แน่ใจนะคะ
ครับ
ฉันเคยทำความเดือดร้อนอะไรให้คุณหรือเปล่าคะ
เปล่านะครับ
แล้วคุณมาทำร้ายฉันทำไม
หยุดทำร้ายผู้อื่น หยุดสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ
หวานไปหรอ เปรี้ยวไปปะ ลองนี่น้ำส้มทวิสเตอร์ เปรี้ยวหวานลงตัวทรอปิคานาทวิสเตอร์ เปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะ
ไม่ต้องกาวไม่ต้องคันไม่ต้องร้องเจ๊กเจี๊ยก ตราช้างแมมมอสชุดนักเรียนตราช้างแมมมอสทันสมัยใส่ใจคุณภาพ
ความรักของพ่อเนี่ยนะก็เป็นเหมือนกะเพราไก่กับไข่ดาว
แล้วพ่อเป็นอะไรล่ะคะ
กะเพราไก่ไงคะ
แล้วหนูล่ะ
ไข่ดาวไง
แม่ล่ะคะ
เป็น ข้าวสวย ร้อนๆไงจ๊ะ
ความสนุกพร้อมแต่คุณไม่พร้อมเพราะต้องรอครีมกันแดด ยี่สิบ นาที ใหม่ Nivea Sun Immediate Protection ด้วย Advanced Physical ปกป้องทันทีที่ใช้ไม่ต้องรอ
พร้อมหรือยังเพื่อนแป๊บนึง
Nivea Sun Immediate Protection
สูงอะไรสูงละอะไรอะไร
สูง
เอาอะไรสูง
สูง
ก็บอกมาสิอะไรสูง
แคลเซียมสูง
อ๋อ โอวัลติน ยู เอช ที แคลเซียมสูง อร่อยด้วย
พม่าเสียหายหนักจากพายุไซโคลนนากิสนะครับมีผู้เสียชีวิตมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คนไร้ที่อยู่อาศัยนับแสนคนนานาชาติกำลังเร่งให้ความช่วยเหลือรวมทั้งประเทศไทยด้วยที่ช่วยเหลือเบื้องต้น ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ ติดตามในข่าวภาคค่ำคืนนี้ สิบเก้านาฬิกาครับ
สนับสนุนโดยบ้านพฤกษาวิลเลจ ผงซักฟอกเปาไว้ คาราบาวแดง หลอดไฟอีฟ สนับสนุนโดย True Move
ช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยนาทริฟดับเบิลยังดูเม็กซ์ดูโกรหลอดไฟอีฟและ True Move ครับ ฟังดีๆนะฮะเพราะนั้นหูท่านมีประโยชน์นะครับพร้อมนะครับ มาครับ
มันเหยียดขาตาย ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ ไอ้หวั
ตายไปเถอะ รีบไปตายสักที จะไปตายที่ไหนก็ไป ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ตาย อะไรเนี่ยตายอย่างเดียว
พ่อไม่เป็นมงคลเนี่ยทีมผมชอบครับ
ไม่เป็นมงคล กลับมาเป็นของมงคลทางด้านนี้ถามเลยครับ ถามสั้นๆครับคนไทยเรา ตาย ด้วยสาเหตุใดมากที่สุดครับ กอไก่ ตายด้วยเหตุนี้ครับ เป็นโรคมะเร็งตายครับ เพราะฉะนั้นมะเร็งเนี่ยหลายคนอาจจะเป็นข่าวไม่เป็นข่าวแต่สุดท้ายตายด้วยโรคมะเร็งมากที่สุด หรือไม่ใช่นะครับสิ่งนี้ครับขอไข่มีอยู่สองข้อนะครับตายด้วย อุบัติเหตุครับ บางทีโดนมีดบาดนิดเดียวไม่เป็นไรแล้วครับพรุ่งนี้ตายซะแล้ว ตายด้วยโรคมะเร็งมากที่สุดหรือว่าตายด้วยอุบัติเหตุมากที่สุดนะครับเอานะครับมีเวลาหนึ่งนาทีนะฮะปรึกษาหารือได้นะครับเชิญเลยนะครับอย่าลืมนะครับว่าท่านผู้ชมนะฮะดูได้ทุกวันนะฮะในเรื่องราวของการยกสยามนะฮะช่วยกันนะฮะเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ความภาคภูมิใจของไทยเรานั้นต้องร่วมแรงร่วมใจนะฮะหลายๆอย่างนี้ต้องใช้พลังของความอดทนในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นนะครับตามดูได้ทุกวันนะฮะทางช่องเก้าแบบนี้ตามต่อพรุ่งนี้นะครับยกสยามนะครับสวัสดีครับ